สวัสดีค่ะ ฟังเพลินในวันนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับพระเกจิอาจารย์ ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวไทยทั่วประเทศ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอีกรูปหนึ่ง ท่านคือ สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พฺรหมรังสี ผู้สร้างตำนานพระสมเด็จวัดระฆังอันลือลั่น ซึ่งเป็นพระเครื่องที่มีผู้นิยมสูงสุดในประเทศไทย และนักนิยมสะสมพระเครื่องจากประเทศต่างๆ ยกย่องให้เป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง จึงทำให้นักสะสมพระเครื่องทั้งเก่าและใหม่ ต่างอยากได้พระสมเด็จวัดระฆังมาไว้ครอบครองบูชา เพราะถือเป็นสิริมงคลอย่างสูงแก่ชีวิตเลยทีเดียว ปาฏิหาริย์ตำนานเกจิดังแห่งสยาม สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พฺรหมรังสี ก่อนรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ได้มีแรงทำเรื่องราวต่างๆ ให้ท่านได้ฟังเพลินๆกันด้วยนะคะ สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พฺรหมรังสี เกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2331 เวลาย่ำรุ่ง ที่ตำบลไก่จ้น อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 สมเด็จโตมีอายุยืนยาวถึง 5 รัชกาลค่ะ ในวัยเยาว์ท่านได้เริ่มศึกษาอักษรขอมและภาษาไทยกับพระภิกษุหลายรูปในพระนคร ตั้งแต่อายุเพียง 13 ปี ท่านก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรและศึกษาพระธรรมวินัยอย่างจริงจัง เมื่ออายุครบบวชจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดตะไกรจังหวัดพิษณุโลก ได้รับฉายาว่าพรหมรังสี ซึ่งหมายถึงรัศมีแห่งพรหม อันเป็นฉายาที่บ่งบอกถึงความพิเศษในตัวท่าน หลังจากอุปสมบท ท่านได้จำพรรษาที่วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร และทุ่มเทให้กับการศึกษาพระปริยัติธรรม จนแตกฉานในพระไตรปิฎก ด้วยปฏิปทาที่งดงามและความรู้ที่ลึกซึ้ง ทำให้ท่านเป็นที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเป็นอย่างยิ่ง ในปีพุทธศักราช 2395 พระองค์จึงได้พระราชทานตั้งสมณศักดิ์พระมหาโตเป็นครั้งแรก เป็นพระราชาคณะที่พระธรรมกิติ และดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ขณะนั้นท่านอายุ 65 ปี โดยปกติแล้ว พระมหาโตมักพยายามหลีกเลี่ยงการรับพระราชทานสมณศักดิ์ แต่ด้วยเหตุผลบางประการทำให้ท่านต้องยอมรับพระราชทานสมณศักดิ์ในที่สุด อีก2 ปีต่อมา ท่านจึงได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่ที่พระเทพกวี และหลังจากนั้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะชั้นหิรัญญบัตรในราชทินนามที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ ซึ่งมีราชทินนามตามจารึกในหิรัญญบัตรว่า สมเด็จพระพุทธาจารย์ อเนกสถานปรีชา วิสุทธศีลจัญญาสมบัติ นิพัทธุตคุณ สิริสุนทรพรจจาริก อรัญญิกคณิสร สมณนิกรมหาปรินายก ตรีปิฎกโกศล วิมลศีลขันธ์ สถิตณวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหาร พระอารามหลวง สมณศักดิ์ดังกล่าวนี้นับเป็นสมณศักดิ์ชั้นสูงสุด และเป็นชั้นสุดท้ายที่ท่านได้รับตราบจนกระทั่งถึงวันมรณภาพ โดยคนทั่วไปมักนิยมเรียกท่านว่าสมเด็จโตหรือสมเด็จวัดระฆัง ส่วนคนในยุคร่วมสมัยกับท่านเรียกท่านว่าขลัวโต สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านเป็นพระเถราจารย์ที่เป็นที่เคารพนับถือ ดำรงตนเป็นผู้สมถะ มักน้อย สันโดษ ไม่ปรารถนาลาภยศ การแสดงออกของท่านตามบันทึกหลักฐานในสมัยหลัง มักบันทึกถึงความเป็นพระเถระผู้มีเมตตา ดำรงศีลาจารวัตรเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคนทั่วไป อย่างไรก็ตามในเอกสารที่บันทึกประวัติของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ไว้เป็นหมวดหมู่ชั้นเก่าสุด คือเอกสารฉบับของมหาอมาตย์ตรีพระยาทิพยโกษา สอนโลหะนันท์ซึ่งเป็นฉบับที่รวบรวมโดยหม่อมหลวงพระมหาสว่างเสนีวงศ์ณอยุธยา ที่รวบรวมขึ้นในปีพุทธศักราช 2473 ไม่ได้บันทึกคำสอนของสมเด็จโตไว้เป็นหมวดหมู่ เพียงแต่กล่าวถึงเหตุการณ์ต่างๆในช่วงชีวิตของท่าน ต่างกรรมต่างวาระ ตามที่ผู้รวบรวมได้บันทึกมาจากปากคำผู้มีชีวิตร่วมสมัยกับสมเด็จโตเท่านั้น นอกเหนือจากจริยวัตรอันน่าเลื่อมใส ที่ทำให้ผู้คนเคารพศรัทธาสมเด็จพระพุทธาจารย์โตอย่างมิเสื่อมคลายแล้ว ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เรื่องเล่าเกี่ยวกับปาฏิหาริย์และความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นมีมากมาย และเป็นที่กล่าวขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านเป็นที่เคารพของลูกศิษย์ลูกหาจวบจนปัจจุบัน นี่คือบางเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ที่ได้มีการบันทึกรวบรวมไว้จากหลากหลายแหล่งที่มา ปาฏิหาริย์การห้ามฝน ห้ามพายุ ควบคุมสัตว์ร้าย สิ่งมหัศจรรย์ที่ร่ำลือเกี่ยวกับสมเด็จโต เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ท่านฝ่าคลื่นลมทะเลไปงานสมโภชพระราชวังบนเขามไหสวรรค์เมืองเพชรบุรี สมเด็จโตท่านไปด้วยเรือยวนสี่แจว ในขณะที่ท้องทะเลเป็นบ้าเพราะคลื่นลมแรง ชาวบ้านในอ่าวบ้านแหลมร้องห้ามว่า
ท่านเจ้าพระคุณ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ อย่าออกไปจะล่มตาย
แต่ท่านกลับตอบว่า
ไปจ้า ไปจ้า
แล้วท่านก็ออกมายืนหน้าเก๋งเรือ เอาพัดใบตาลโบกแหวกลมหน้าเรือ ทั้งๆที่ในเวลานั้นคลื่นใหญ่กว่าเรือมาก ขนาดว่าบังเรือมิด แต่หน้าเรือกลับไม่มีคลื่นเลย หลายคนที่ไปด้วย และได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์เล่าว่า ทั้งที่มีคลื่นลูกโตสองฟากเรือ แต่สมเด็จโตก็ยืนนิ่งโบกพัดเองคนเรือก็แจวเรือไปตามปกติ เรื่องการห้ามคลื่นลมของสมเด็จโตอีกเรื่อง เมื่อครั้งที่ท่านมีกิจนิมนต์ไปทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เดินทางไปโดยเรือแจว ระหว่างมีคลื่นลมจัด ท่านล้วงย่ามหยิบเอาเทียนมาเล่มหนึ่ง แล้วจุดเทียนนั้นติดกับปากโอ ซึ่งเป็นภาชนะเครื่องสารสำหรับใส่ของคล้ายกับขัน เมื่อนำไปวางลอยน้ำคลื่นลมก็สงบทันที นอกเหนือจากการห้ามคลื่นลมได้แล้ว สมเด็จโตยังห้ามฝนได้ด้วย ครั้งที่มีการก่อพระเจดีย์ทรายในวัดระฆังโฆสิตาราม วันนั้นมีเมฆฝนมืดครึ้ม คนทั้งหลายก็กลัวว่าฝนจะตก จึงไปกราบเรียนท่าน และท่านก็กล่าวพร้อมกับโบกมือว่า
ตกที่อื่น ตกที่อื่น
ปรากฏว่าฝนก็ไปตกบริเวณอื่นจริงๆ ปาฏิหาริย์สามเณรโตปราบจระเข้ จากหนังสืออนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพ อาจารย์เทพสาริกบุตร ท่านมหาอมาตย์ตรีพระยาทิพโกษาสอนโลหะนันท์ได้เรียบเรียงถึงอภินิหารของสามเณรโตไว้ว่า เมื่อสามเณรโตอายุได้15 ปี บวชเป็นเณรได้3 พรรษา อยากจะเรียนคัมภีร์พระปริยัติ พระครูผู้เป็นอุปัชฌาย์จึงแนะนำให้ไปเรียนกับท่านพระครูจังหวัด วัดเมืองชัยนาทบุรี สามเณรโตมาบอกกับตาผลและแม่งุด ให้พาไปหาพระครูที่เมืองชัยนาทบุรี คนแจวเรือจึงแจวเรือมา2 คืน เมื่อถึงท่าเรือวัดเมืองชัยนาทบุรี ได้จอดเรือเข้าที่ท่าในเวลากลางดึก จากนั้นก็นอนพักในเรือ ครั้นรุ่งเช้ามีจระเข้ใหญ่ในน่านน้ำท่านั้น เสือกตัวมาตรงหัวเรือ ผู้คนบริเวณนั้นเห็นจระเข้ขึ้นจะคาบคนนอนหลับที่หัวเรือใหญ่ ก็พากันตกใจกลัว ร้องบอกกันโวยวาย คนแจวได้ยินเสียงคนบนบ้านเรือนร้องกันเอะอะโวยวายก็ตกใจ สามเณรโตก็ลุกขึ้นนั่งภาวนาอยู่ในประทุนเรือ จระเข้ขึ้นมาแต่ก็อ้าปากไม่ออกจมไม่ลง และไม่ว่ายมาฟาดหางแต่ดูอาการอ่อนแรงมาก ทำเอาคนแถวนั้นต่างงงงันกันเป็นทิวแถว ในต้นรัตนโกสินทร์เป็นที่รู้กันว่าสมเด็จโตเป็นพระนักเทศและนักสอนธรรมะชนิดที่ไม่มีพระรูปใดในสยามเทียบได้ นอกจากนี้ท่านยังเป็นสมณะที่ไม่ยินดีในสมณศักดิ์เป็นผู้สมถะมักน้อยไม่มีความทะยานในลาภยศวัตถุไม่เรี่ยไรไม่สะสมข้าวของจึงมีตำนานต่างๆที่กล่าวถึงท่านปรากฏอยู่มากมาย มีเรื่องเล่าที่กล่าวขานถึงความเฉลียวฉลาดมีเมตตาและใช้ชีวิตอย่างสมถะของท่าน อัจฉริยะทางธรรมจากลีลาวาทะสมเด็จโตโดยร้อยเอกประชุมสุขสำราญ ได้กล่าวถึงความเป็นอัจฉริยะของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตว่ามีมาแต่เยาว์วัยเมื่อครั้งเป็นสามเณรโตก่อนจะย้ายไปอยู่วัดระฆังพระอาจารย์ที่วัดระฆังยังฝันไปว่ามีช้างเผือกเชือกหนึ่ง เข้ามากินหนังสือพระไตรปิฎกในตู้ของท่านหมด ซึ่งพระอาจารย์ตื่นขึ้นก็เกิดความมั่นใจว่าฝันนั้นจะเป็นนิมิตว่าท่านจะได้ศิษย์ที่ฉลาดหลักแหลม วันรุ่งขึ้นสามเณรโตก็ถูกนำตัวมาฝากท่านจึงรับไว้ด้วยความยินดี สามเณรโตเป็นช้างเผือกจริงขนาดไหนก็ลองฟังสมเด็จพระสังฆราชสุขวัดมหาธาตุพูดถึงสามเณรโตดูก็ได้ ว่าก่อนจะเรียนหนังสือ ในสมัยนั้นเขาแปลหนังสือจากคัมภีร์ภาษามคธเป็นภาษาไทยค่ะ ท่านก็จะทูลสมเด็จพระสังฆราชว่า
วันนี้จะเรียนตั้งแต่บทนี้ถึงบทนี้นะขอรับ
เสร็จแล้วเวลาเรียนก็เปิดหนังสือออกแปลจนตลอดตามที่กำหนดไว้ ท่านทำอย่างนี้ทุกครั้ง จนสมเด็จพระสังฆราชผู้เป็นอาจารย์ก็ว่า
ครัวโต เขามาแปลหนังสือให้ฉันฟัง เขาไม่ได้มาเรียนหนังสือกับฉันดอก
เรื่อง ฉันอาหารเพื่อความไม่อร่อย สมเด็จโตมักจะฉันอาหารในบาตรเสมอซึ่งทำให้อาหารต่างๆเสื่อมรส หรือถ้าคำแรกรู้สึกว่าอร่อย ท่านก็จะฉันเพียงคำนั้นคำเดียวและเอาไปให้พระรูปอื่นหรือว่าเหลือไว้ให้กับลูกศิษย์ หรือไม่ก็เอาไปให้ทานสุนัขนกกา ยามมีญาติโยมนิมนต์มาฉันที่บ้าน ระหว่างเดินทางมาท่านจะเก็บใบไม้บางอย่างติดมือมาด้วย เวลาฉันก็เอาใบไม้เหล่านั้นเจือลงในอาหารเพื่อให้สิ้นรสชาติอันโอชะอร็ดอร่อยนั่นเอง เรื่อง ขายผ้าไตรจีวรเอาหน้ารอด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้พระอารามหลวงริมน้ำแต่งเรือเข้าประกวด และพระองค์ก็เสด็จไปทอดพระเนตรที่ท่าวัดราชวรดิต วัดต่างๆ ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ต่างแข่งกันประดับประดาเรืออย่างวิจิตร มีแต่เรือของวัดระฆังที่เป็นเรือสำปั้นเก่าๆ มีเพียงเณรพายหัวพายท้าย ตรงกลางมีลิงตัวหนึ่งผูกไว้กับหลัก แขวนป้ายที่คอว่า ขายผ้าเอาหน้ารอด พอพระองค์ทราบว่าเป็นเรือของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตก็ตรัสขึ้นมาว่า
เขาไม่เล่นกับเรา
ต่อมามีข้าราชบริพารไปถามความหมายของคำว่าขายผ้าเอาหน้ารอด สมเด็จโตก็อธิบายว่า
พระสมณะย่อมหาสมบัติได้ยาก นอกจากมีผู้มีจิตศรัทธานำมาถวาย ซึ่งก็มีเพียงเครื่องอุปโภคบริโภค ย่อมไม่มีทุนทรัพย์ หรือสิ่งใดมาแลกเปลี่ยนลงทุนซื้อหาสิ่งต่างๆ ที่จะนำมาประดับประดาเรือให้สวยงามได้ ถ้าจะทำเช่นนี้ได้ ต้องนำเอาผ้าไตรจีวรไปขายเสีย เพื่อเอาเงินมาทำทุนประดับเรือ จึงเท่ากับยอมขายผ้าเอาหน้ารอดไว้ก่อน ถึงแม้ว่าผ้าเป็นสิ่งจำเป็น จะต้องเอาไว้ใช้ห่มห่อสังขารกันร้อนหนาวก็ตาม
เรื่อง ศูนย์กลางของโลกอยู่ที่นี่ ในสมัยรัชกาลที่ 4 มีมิชชันนารีเข้ามาเผยแผ่คริสตศาสนาในสยามหลายคณะ ด้วยความเป็นปราชญ์ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตในขณะนั้น ทำให้นักบวชต่างศาสนา มักจะมาแลกเปลี่ยนทัศนะกับท่านอยู่เนืองๆ ครั้งหนึ่ง ท่านนักบวชของคริสตจักร กล่าวสรรเสริญคุณธรรมของเจ้าพระคุณสมเด็จแต่ก็อดที่จะเปรียบเปรยไม่ได้ว่า
ท่านเจ้าประคุณ แม้จะมีธรรมะอันลุ่มลึก แต่ในทางโลกก็ไม่สู้จะรู้เรื่องนัก
ท่านเจ้าประคุณก็ย้อนว่า
ตัวท่านก็คงเช่นเดียวกัน
บาทหลวงว่า
ท่านรู้ดีทั้งทางโลกทางธรรม เช่น รู้ว่าโลกกลมไม่ได้แบน และมีปลาอานนท์หนุนอยู่ ดังคติความเชื่อของคนไทยที่ได้รับอิทธิพลพระพุทธศาสนา
เจ้าพระคุณจึงแย้งว่า
สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ 2,000 กว่าปีมาแล้ว ว่าโลกเรามีสันฐานกลม เช่นผลมะขามป้อม ที่พระองค์หยิบมาวางไว้บนฝ่าพระหัตถ์และอาตมายังรู้ด้วยว่าจุดศูนย์กลางของโลกอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้ไงล่ะท่านบาทหลวง
ท่านก็ชี้นิ้วลงตรงหน้า
ก็ท่านบอกอยู่แล้วว่าโลกกลม ฉะนั้นไม่ว่าจะเอานิ้วจิ้มลงไปที่ใด มันก็ตรงไปสู่จุดศูนย์กลางได้ทั้งนั้นแหละ
เรื่อง เมตตามหาโจร คราวหนึ่ง ขณะที่สมเด็จโตกำลังจำวัดอยู่ในเวลาดึกสงัด มีขโมยแอบย่องเข้ามาใต้ถุนกุฏิ เอื้อมมือขึ้นทางช่อง หวังจะหยิบเอาตะเกียงลานที่วางอยู่ทางปลายเท้าของท่าน แต่ก็หยิบไม่ถึง เจ้าประคุณสมเด็จรู้ตัวตื่นขึ้นพอดี ท่านก็ไม่ได้ร้องไล่ แต่กลับเอาเท้าเขี่ยตะเกียงให้ อีกคราวตอนท่านกลับจากแสดงธรรมเทศนาที่ต่างจังหวัดโดยทางเรือ ได้เครื่องกันเทศเป็นเสื่อเป็นหมอน ระหว่างจอดเรือพักนอนตอนกลางคืน มีขโมยลอยเรือมาเงียบๆ คว้าเอาเสื่อไป เจ้าประคุณเฝ้าดูอยู่ในความมืด จึงพูดขึ้นเรียบๆว่า
เอาหมอนไปด้วยสิจ๊ะ
พวกโจรก็ตกใจ รีบจ้ำเรือหนี ท่านก็โยนหมอนตามไปให้โจรด้วย เรื่องพูดดีแม้แต่กับสัตว์เดรัจฉาน สมเด็จโตพูดจ๊ะจ๋ากับทุกคนแม้แต่กับสัตว์เดรัจฉาน คราวหนึ่ง สุนัขนอนขวางทางเดินของท่านอยู่ ท่านก็พูดกับสุนัขตัวนั้นว่า
โยมจ๋า ฉันขอไปทีจ้า
เมื่อมีคนถามว่าทำไมท่านจึงทำอย่างนั้น ท่านจึงตอบว่า
ฉันไม่รู้ได้ว่าสุนัขนี้เคยเป็นพระโพธิสัตว์หรือไม่ เพราะในเรื่องชาดกกล่าวว่าในการครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นสุนัข
อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สมเด็จโตเป็นที่รู้จักและเคารพศรัทธามาจนถึงปัจจุบัน คือพระเครื่องสมเด็จวัดระฆัง ที่ท่านสร้างขึ้นจากมวลสารมงคลต่างๆมากมาย ได้รับการยกย่องว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาล ทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี และบันดาลโชคลาภ ถือเป็นสุดยอดปรารถนาของนักสะสมพระเครื่อง ความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ของพระสมเด็จโตเกิดขึ้นได้อย่างไร ฟังเพลินจึงขอนำมาเล่าให้ฟังกันเพื่อทำให้ท่านได้เข้าใจมากขึ้นว่า ความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจากคำบอกเล่า แต่เกิดจากหลายสิ่งหลายอย่างที่หลอมรวมกันจนทำให้พระสมเด็จโตได้รับการขนานนามว่าเป็น จักรพรรดิของพระเครื่องไทย พระสมเด็จโตมีความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้จริง มีการเล่าต่อกันมาจากปากสู่ปาก จากรุ่นสู่รุ่น ใครมีพระสมเด็จไว้ครอบครองและบูชา จะทำให้ผู้นั้นมีแต่ความโชคดี อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทอง มั่งคั่งมั่นคง เจริญรุ่งเรือง ทั้งในชีวิตตนเองและครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขายดี มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สมหวัง มีอำนาจวาสนา มีบารมี มีคนนับหน้าถือตา มีชื่อเสียงในสังคม มีเมตตามหานิยม มีมหาเสน่ห์ มีคนรักใคร่ มีโชคลาภ มียศถาบรรดาศักดิ์ ร่ำรวยเงินทองถึงขั้นเป็นเศรษฐี มีความแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆ มีมหาอุดคงกระพันชาตรี เหนียว ปืนยิงไม่ออก มีดฟันไม่เข้า ป้องกันเงี้ยวงาแหลมคมพิษร้ายต่างๆ มีความสำเร็จสมบูรณ์พูนสุขในชีวิต ขจัดเสนียดจันไร ขจัดโรคภัยไข้เจ็บ มีความสงบสุขในชีวิตและครอบครัว ป้องกันภูตผีปีศาจคุณไสยต่างๆ อย่างไรก็ตาม พระสมเด็จโตจะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นได้ดังที่กล่าวมาข้างต้น จากปัจจัยหลักที่สำคัญ 3 ประการก็คือ ประการแรกคือผู้สร้าง นั่นคือท่านสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ท่านเป็นพระเถระที่มีศีล สมาธิ ปัญญา ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาอาคม เมตตามหานิยม ที่คนไทยจำนวนมากเคารพเลื่อมใส นับถือศรัทธามามากกว่า 150 ปี จนผู้คนจำนวนไม่น้อย เชื่อกันว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งของเมืองไทย และเป็นอมตะเถราจารย์ของเมืองไทยในปัจจุบัน ซึ่งท่านได้ปลุกเสกพระสมเด็จด้วยการอธิษฐานจิต โดยท่านจะนั่งทานหรือนั่งปรก เจริญองค์ธรรมสมาธิ แล้วโน้มน้าวนำพระสูตร พระปริตรถ่ายทอดสู่อิทธิมงคลวัตถุด้วยพลังจิต อันเป็นสมาธิที่มั่นคงแรงกล้า สามารถเชิญบารมีแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พลังงานของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์สูงกว่าพลังงานใดๆ ทำให้พระสมเด็จจึงมีความศักดิ์สิทธิ์สูงสุด มีพุทธคุณที่ใช้ได้ทุกทางตามปรารถนา ประการที่2คือมวลสารที่นำมาผสมลงในพระสมเด็จ เป็นผงวิเศษ 5 อย่าง โดยผ่านการเขียนเลขยันต์คาถาอาคม จากท่านสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ที่เชื่อถือว่าศักดิ์สิทธิ์เช่น ผงปัทมัง มีวิเศษทางปกป้องคุ้มครอง คงกระพันชาตรี เหนียวในอาวุธแหลมคม เขี้ยวงา พิษต่างๆ ผงอิทธเจ มีวิเศษทางเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ความรักความเข้าใจ ผงมหาราช มีวิเศษทางอำนาจวาสนา เสริมบารมีเป็นเศรษฐี ผงตรีนิสิงเห มีวิเศษทางแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุ อุบัติภัย ป้องกันภูตผีปีศาจร้าย คุณไสย ผงพุทธคุณ มีวิเศษทางเป็นคนดีสีสังคม มีคนนับหน้าถือตา เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า โชคลาภ มั่งคั่ง ร่ำรวย นอกจากผงวิเศษ 5 ประการแล้ว ยังมีมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว ไม่ต้องปลุกเสกก็ใช้ได้ เช่น คราบไคลเสมา ซึ่งผ่านการสวดมนต์ภาวนาทำบุญกุศลตลอดเวลา เกสรดอกไม้และดอกบัวบูชาพระ การธูปเทียนพระ ได้ผ่านการสวดมนต์ภาวนาตลอดเวลา พระธาตุเหล็กไหล รัตนชาติ สิ่งเหล่านี้มีพลังงานอยู่ในตัวตามธรรมชาติ ซึ่งเชื่อกันว่ามีเทวดาดูแลรักษา ไม้มงคลต่างๆ ว่านเกสร108มีดีทุกอย่างอยู่ในตัว ชิ้นมวลเนื้อพระกำแพงแตกหัก ได้ผ่านการปลุกเสกจากฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์มาแล้ว มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว มีโชคลาภเงินทองร่ำรวย ดินอาถรรพ์ดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดท่าเจ็ดสะ เจ็ดป่า ดินหลักเมือง ศิลาธิคุณ ล้วนแล้วแต่ศักดิ์สิทธิ์ในตัว ใบลานคัมภีร์ชำรุด เป็นอักษรคาถา บทสวดบันทึกไว้ล้วนแต่ศักดิ์สิทธิ์ในตัว และมวลสารอื่นๆที่เป็นวัตถุมงคลอีกมากมาย ที่ผสมอยู่ในพระสมเด็จที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง และประการสุดท้าย คือตัวผู้ใช้เอง ผู้ใช้มีส่วนสำคัญที่ทำให้พระสมเด็จมีความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าผู้ใช้เป็นผู้ประพฤติตนดี เป็นคนดี อยู่ในศีลในธรรม หมั่นทำบุญกุศล มีความเชื่อมั่นนับถือจากใจจริง หมั่นสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำ พระสมเด็จก็จะคุ้มครองแสดงปาฏิหาริย์ให้ท่านได้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ เป็นการส่งเสริมผลกรรมดีให้ปรากฏ ท่านจะอยู่เย็นเป็นสุข ชีวิตราบรื่น ทำมาค้าขาย มั่งคั่งร่ำรวยตลอดไป หากผู้ใช้ปฏิบัติตนตรงกันข้ามกับข้อ 3 ที่กล่าวมา พระสมเด็จจะไม่คุ้มครอง และไม่แสดงความศักดิ์สิทธิ์แก่ตัวท่านเลย ดังคำสอนหนึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นคำสอนของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ที่เป็นที่นิยมนับถือกันทั่วไป ถึงแม้อาจไม่มีการอ้างอิงที่มาที่แน่ชัด ว่าเป็นคำสอนของท่านหรือไม่ แต่นี่คือความจริงที่สามารถนำมาใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย ว่าไม่มีใครจะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ดีที่สุดเท่ากับตัวเราเอง
บุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า ลูกเอ๋ย ก่อนที่จะเข้าไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่ไปเที่ยวขอยืมมาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า มันสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นเมื่อถึงเวลา ทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า
สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี มรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2415 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมสิริอายุ 84 ปี 64 พรรษา แม้สังขารของท่านจะดับขันไปนานแล้ว แต่คุณงามความดี คำสอน และบารมีของสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ยังคงสถิตอยู่ในใจของพุทธศาสนิกชนชาวไทยตลอดไป เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว และเป็นแบบอย่างอันประเสริฐในการดำเนินชีวิต ก่อนจากกันมาร่วมกันสวดพระคาถาบูชา องค์พระสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสีกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พรหมรังสี เมตตาบารมี จุติจุตัง อรหังจุติ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ มะอะอุ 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 ภะคะวา ก่อนจากกัน หากทุกท่านชื่นชอบฟังเพลินและอยากมีส่วนร่วมในการสนับสนุนช่องฟังเพลิน เข้ามากดไลค์กดติดตามและสั่งสินค้าของเราได้ที่เพจข้าวหมดจานบายหนุ่งหนิง รับรองอร่อยถูกปากอิ่มเพลินทุกออเดอร์แน่นอนค่ะ เข้ามากดไลค์กดติดตามและสั่งสินค้าของเราได้ที่เพจข้าวหมดจานบายหนุ่งหนิง